ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 7 วิธีลาออกอย่างไร ให้เจ้านายเสียดายสุดๆ มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในวัยทำงาน ต้องเคยพบเจอกับสถานการณ์อันน่าลำบากใจนี้ นั่นก็คือการลาออก แต่การบอกลาเจ้านาย และการลาออกอย่างมืออาชีพนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมองค์กร และความกดดันต่างๆ อาจทำให้คุณลืมคิด หรือลืมในสิ่งที่ควรทำก่อนลาออกได้ และเพื่อไม่ให้การลาออกครั้งนี้ของคุณเป็นเรื่องแย่ๆ ลองมาดูวิธีการลาออกอย่างมืออาชีพ ที่ทำให้เจ้านายและบริษัทของคุณจะต้องรู้สึกเสียดายที่คุณต้องย้ายงานครั้งนี้กัน 1. สร้างผลงานให้เกินเป้าหมายที่ได้รับ คุณควรบอกลาเจ้านายและบริษัทเก่าอย่างสง่างามด้วยการปิดตัวเลขหรือทำยอดที่เกินเป้า นอกจากเป็นการแสดงว่าคุณ top perform แล้ว ยังทำให้บริษัทใหม่เข้าใจว่าคุณเป็นคนมีความสามารถอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำผลงานแย่และมีแนวโน้มโดนปลดจนถึงต้องหาบริษัทใหม่ซบ การทำผลงานให้โดดเด่นเป็นการทิ้งท้ายสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เพื่อนร่วมงาน และเจ้านาย และบางทีคุณอาจได้แพ็กเกจใหม่จากบริษัทเก่าในการดึงตัวคุณไว้ 2. ช่วยงานเจ้านายอย่างเต็มที่ ถ้าคุณอยู่ในบริษัทหรือองค์กรขนาดใหญ่ การทำรายงานส่งเบื้องบน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่ต้องทำประจำทุกเดือน ทุกไตรมาส และทุกๆสิ้นปี และเจ้านายคุณจะต้องปลาบปลื้มถ้าคุณได้รวบรวมข้อมูลเชิงลึกไว้อย่างละเอียดและเรียบร้อยก่อนที่คุณจะลาออก ยิ่งอยู่ในตำแหน่งบริหารระดับสูงเท่าไหร่ การทำรายงานและคุยเคลียร์ตัวเลขเพื่อตัดสินใจในการวางกลยุทธ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง และการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้นก็คือมาจากลูกน้องหรือผู้ช่วยมือฉมังอย่างคุณนั่นเอง 3. เคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จ คุณควร list งานและโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบทั้งหมด ทั้งที่ทำอยู่ เคยทำ และในอนาคต เพื่อที่จะให้เจ้านายและเพื่อนร่วมงานได้สานต่ออย่างราบรื่น โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่คุณเพิ่งไปนำเสนอมา ถ้าโปรเจกต์ใหม่ผ่าน ไอเดียที่คุณนำเสนอเข้าตากรรมการ ลูกค้าชอบใจ และต้องการให้คุณทำต่อ คุณต้องรีบบอกลูกค้าถึงแผนการลาออกของคุณ และหาคนรับผิดชอบต่อจากคุณ และที่สำคัญ คุณอย่าแชร์ปัญหาที่ค้างคาต่างๆ ไม่หมกเม็ด ไม่ทำให้คนอื่น หรือทีมเดือดร้อน และไม่เป็นภาระใครต่อ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาทีหลัง คุณไม่อยู่ ทุกคนจะมองว่าคุณไม่ดี และอาจส่งผลเสียต่อหน้าที่การงานของคุณในอนาคตได้ 4. ถ่ายโอนงานตัวเองให้เสร็จ การถ่ายโอนงานให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านาย ลูกน้อง เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลย คุณอาจจัดประชุมและชี้แจงงานที่คุณต้องทำ และงานที่คุณต้องดีลต่อเนื่อง รวมถึงให้รายชื่อการติดต่อ cross function ที่แผนกคุณ หรือคุณติดต่อเป็นประจำ การถ่ายโอนงานทำให้บริษัทได้รับผลกระทบน้อย และไม่ก่อให้เกิดภาระแก่เจ้านาย และเพื่อนร่วมงานของคุณ 5. วางแผนล่วงหน้า คุณควรบอกล่วงหน้า บอกตรงไปตรงมา และบอกอย่างจริงใจ ว่าคุณจะลาออก แต่คุณควรบอกหลังจากที่คุณได้เซ็นสัญญาบริษัทใหม่แล้วเท่านั้น ซึ่งแต่ละบริษัทมีระบุชัดเจนว่า ให้พนักงานแจ้งลาออกล่วงหน้าอย่างน้อยที่สุดกี่วัน และคุณไม่ควรลาออกในช่วงพีคของบริษัท 6. ใช้วันลาอย่างฉลาด อย่าใช้วันหยุดของทั้งปีมาหยุดช่วงที่คุณจะลาออก แต่ควรใช้ช่วงเวลานี้โอนถ่ายงาน หรือมีการลาพักครึ่งวันบ้าง เพื่อใช้แพ็กเกจตรวจสุขภาพของบริษัท ในบางบริษัทคุณสามารถเปลี่ยนวันลาหยุดเป็นเงินเดือนได้อีกด้วย คุณลองเช็ควันลาและสวัสดิการต่างๆของบริษัทให้ดี และบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด 7. บอกสาเหตุการลาออกอย่างมีเหตุผล จงเป็นมืออาชีพ บอกสาเหตุการลาออกให้กับเจ้านายอย่างมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในครั้งนี้ เช่น ไม่ควรบอกว่า ลาออกเพราะเบื่อเจ้านาย เบื่อเพื่อนร่วมงาน แต่ให้เหตุผลการลาออกว่า ต้องการพัฒนาตัวเอง โดยการไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ และไม่ควรทิ้งระเบิดให้ร้ายเพื่อนร่วมงาน ก่อนลาออกอีกด้วย จงจำไว้ว่า ถ้าคุณทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมข้อนี้ ชื่อเสียงของคุณอาจมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานของคุณภายในอนาคต จงอย่าสร้างศัตรูที่ทำร้ายตัวเอง และนี่คือ 7 ข้อดีๆ ที่คุณควรพิจารณา และลองปฏิบัติตาม เพื่อให้การลาออกของคุณ เป็นไปอย่างน่าประทับใจ และเต็มไปด้วยความอวยพรยินดีกับหน้าที่การงานใหม่ของคุณ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง 7 วิธีลาออกอย่างไร ให้เจ้านายเสียดายสุดๆ หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ